สวัสดีครับ ผมนายปิยโชค ปิยางสุ รองกรรมการผู้จัดการด้านการผลิตและโลจิสติกส์ บริษัท ซีพีแรม จำกัดครับ ก็ก่อนฉีดนะฮะ ก็ควรที่จะงดพวกชากาแฟ หรือแอลกอฮอล์ของมึนเมาทั้งหลายนะครับ แล้วก็ควรที่จะศึกษาเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมในการที่เราจะได้รับวัคซีนเข้าไปครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ คือหลับตั้งแต่หัวค่ำเลย แล้วก็ ทำใจให้สบายๆ เราจะได้หลับอย่างมีความสุขครับ แล้วก็ตื่นมาอย่างมั่นใจนะครับ เนื่องจากว่าเราเป็นการฉีดวัคซีนครั้งแรกเนี่ยทุกคนก็มีความกังวลนะครับ แต่ความกังวลนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเราทำใจให้สบายแล้วเราก็จะคลายความกังวลไปได้ จริงง่ายมากนะครับ เราลงทะเบียนในหมอพร้อมนะครับ แล้วเขาก็จะมีนัดวันที่เราจะฉีดมาให้ เราก็ไปตามวันที่เขากำหนดนะครับ สถานที่ฉีดก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ ก็ มีคิวชัดเจนนะครับ มีเวลาลงตารางเวลาชัดเจน เพราะฉะนั้นเราได้รับวัคซีนได้ตรงเวลาครับผม หลังฉีดวัคซีนก็ไม่มีอาการอะไรครับ ก็เป็นปกติดีครับ เราไม่มีอาการแทรกซ้อนเลย รู้สึกว่าดีครับผม อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาฉีดวัคซีนกันนะครับ เพราะการฉีดวัคซีนเนี่ยถือว่าเป็นการที่เราจะได้รับภูมิคุ้มกันเข้าไปในร่างกายครับ ทำให้ลดความเสี่ยงที่จะเกิด ภาวะในการติดเชื้อที่รุนแรงนะครับ เกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะครับ ทำเถอะครับ ทำให้คนที่เรารักนะครับ ช่วยเป็นการช่วยเหลือชาติ เป็นการทำบุญช่วยเหลือชาติประเทศชาติและและโลกของเราครับ มาฉีดวัคซีนกันนะครับ